มันจะตกงานอีกเยอะนะถ้าไม่เริ่มเรียนกันตรงนี้นะ โอเคไหมมีใครถามไหมเจ็บท้องแล้ว ไม่มีนะ ขอบคุณทุกคน ชาวบ้านปูรัม กระบี่ด้วย อยากร้องเพลงให้คุณฟังเอาร้องสักเพลงลูก โอเค
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหน
โอ้อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล
รวมไทยสร้างชาติ เลือกลุงตู่คนดีมือสะอาดรวมไทยสร้างชาติและลุงตู่และลุงตู่
ลุงตู่ก็รักหลานเหมือนกัน
ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติเลือกลุงตู่เลือกคนดีมือสะอาดรวมไทยสร้างชาติและลุงตู่และลุงตู่
นี่แหละครับคือ อนาคตของพวกเราลูกหลานเลี้ยงให้ดีให้เรียนหนังสือให้ดีผมกำลังปรับเรื่องการศึกษาเขาอีกแล้วการปรับให้มีโรงเรียนที่ดีโรงเรียนมีคุณภาพสอนอย่างมีคุณภาพทำให้เหมือนโรงเรียนอินเตอร์เขาทำกันเขาสอนกันยังไงสอนแล้วเด็กมีความคิดมีความสร้างสรรค์ สอนแล้วท่องตำราอย่างเดียวมันไปไม่ได้ก็จะถูกชักจูงง่ายๆนะจ๊ะ เรียนเท่าไหร่ลูก เท่าไหร่เรา เรียนเท่าไหร่
สิบเจ็ด